สะเทือนทั่วโลก เจ็ด ประเทศประกาศเลิกสนับสนุน YG แถมหุ้นตกฮวบ ประเด็นดราม่าเริ่มต้นขึ้นจากชองคริสตอฟ บาบิน ซี อี โอ ของ Bulgari ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า ลิซ่า แบรนด์แอมบาสเดอร์ที่ยิ่งใหญ่ของเราอยู่ในยุโรป น่าเสียดายที่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เอเจนซี่ของเธอไม่ต้องการให้เธอเข้าร่วมกิจกรรมหรือการแสดง นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถถ่ายภาพร่วมกับเซนไดยา ลิลลี่ออดริด และวิกตอเรียสำหรับแคมเปญ Bulgari แบรนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้ และเรายังไม่สามารถจัดงานใหญ่ร่วมกันได้ และได้คอมเมนต์โพสต์ต่ออีกว่า ลิซ่าอยู่ในปารีสแต่น่าเสียดายเนื่องจากโควิดต้นสังกัดของเธอ ไม่ต้องการให้เธอเข้าร่วม น่าเสียดายเนื่องจากพรุ่งนี้เรามีงาน Bulgari ที่น่าทึ่งในมิลาน แต่เธอจะไม่เข้าร่วม ส่งผลให้ในโลกทวิตเตอร์เกิดกระแสร้อนแรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยล่ะค่ะ ติดแฮชแท็ก วาย จี Let Lisa Do Her Work และ Justice for Lisa ซึ่งเป็นแฮชแท็กที่บิงทั่วโลกออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลิซ่า BLACKPINK เนื่องจากทางค่ายต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment ได้ออกมาแถลงว่าจะไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ใดๆ ขณะที่ลิซ่านั้นอยู่ยุโรป เพราะกลัวสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตอนนี้ค่ะ ซึ่งในแฮชแท็กดังกล่าวต่างมีบรรดาแฟนคลับ ได้นำภาพของสามสาวอย่างเจนนี่ จีซู และโรเซ่ ที่ตอนนี้อยู่ยุโรปกันหมดแล้ว แถมยังได้ออกงานอีเวนต์ของแบรนด์ที่แต่ละคนนั้นเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อยู่ด้วย ตัดภาพมาที่ลิซ่าเป็นเพียงสมาชิกคนเดียวในวงที่ค่ายไม่อนุญาตให้ออกงานอีเวนต์ ทั้งนี้แฟนๆต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วาย จี เตรียมหุ้นดิ่งได้เลย หรือจะเป็นแม่จีนของลิซ่าที่โพสต์ข้อความไม่ขอสนับสนุนอัลบั้มของวง แต่จะสนับสนุนลิซ่าเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ และใน TikTok มี account หนึ่งบอกว่า ตอนนี้ เจ็ด ประเทศจีน ไทย เปรู ฟิลิปปินส์ อินเดีย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ประกาศยุติสนับสนุนสินค้าทาง วาย จี อย่างเป็นทางการ และจะสนับสนุนแค่งานเดี่ยวของลิซ่าเท่านั้นค่ะ เรียกว่าลิซ่ามีอิทธิพลกับ วาย จี จริงๆ มีเพชรเม็ดงามอยู่แล้วแท้ๆ แต่กลับไม่รักษางานนี้แฟนคลับลิซ่าขอไม่ยอมจริงๆ แต่เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่ามีคนรักลิซ่าเยอะมากๆ และแบรนด์ระดับโลกก็รักลิซ่าเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นส่งผลกระทบต่อหุ้นของ วาย จี เป็นอย่างมาก เพราะตอนนี้หุ้นตกฮวบจนน่าเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ